นี่คือสิ่งที่ออกมานะคะ Cica Cleansing Tissue นะคะ จากแบรนด์ Sola Cosmetic เป็น cleansing ลบเครื่องสำอางในรูปแบบทิชชู่นะคะ เขาก็จะเหมาะกับผิวที่เป็นผิวบอบบางแล้วก็เป็นสิวนะคะ มันไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็พาราเบนนะคะทำให้เหมาะกับผิวแพ้ง่ายแน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะลบส่วนที่เป็นผิวก่อนนะคะ
เช็ดเครื่องสำอางได้อย่างสะอาดหมดจดนะคะ และไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองผิวแน่นอนค่ะ
ตัวอายไลเนอร์กับตัวมาสคาร่าของเกียวตัวเนี้ยก็คือแบบกันน้ำกันทุกอย่างหนักมากนะคะ เช็ดบริเวณรอบดวงตาอะไรเงี้ยก็คือไม่แสบตาเลยนะคะทุกคน ถือว่าผ่านมากเลยนะคะสำหรับการเป็นแบบ cleansing tissue ในการลบส่วนของตานะคะ นี่คือสิ่งที่ออกมานะคะสะอาดเกลี้ยงในแผ่นเดียวสุดๆ เครื่องสำอางที่ออกมาจากหน้าเรานะคะ มันแผ่นเดียวได้จริง ๆ หรือเปล่า ด้วยการใช้แผ่นใหม่นะคะ แล้วก็เช็ดซ้ำอีกรอบหนึ่ง แทบจะไม่มีอะไรติดออกมาแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือถือว่าเลิศ
Sola.